ยินดีต้อนรับกลับมาครับทุกคนวันนี้เรามาพบกับข้อมูลล่าสุดของ Mitsubishi PAJERO รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ที่กระแสแรงที่สุดในตอนนี้รุ่นใหม่ที่ทั้งดีไซน์ภายในรวมถึงสมรรถนะถูกปรับให้ก้าวกระโดดจากรุ่นที่ผ่านมาแบบชัดเจนมาก ใครที่รอ SUV สายลุยพรีเมียมแบบครบเครื่องบอกเลยว่าต้องดูจนจบ เริ่มจากดีไซน์ภายนอกที่ปรับโฉมใหม่หมดทั้งคัน เส้นสายตัวรถถูกออกแบบให้ดูทันสมัยและแข็งแกร่งกว่าเดิม ไฟหน้าแบบเลดใหม่ทรงบางพร้อม Daytime Running Light แนวตั้งที่เป็นเอกลักษณ์กระจังหน้าขนาดใหญ่ดีไซน์เฉียบตามแนวทางใหม่ของ Mitsubishi ตัวรถมีสัดส่วนที่ดุดันขึ้นฝากระโปรงหน้าโค้งรับกับแนวกันชนอย่างลงตัว ด้านข้างเสริมด้วยซุ้มล้อทรงกล้ามชัดเจน ล้ออัลลอยดีไซน์สปอร์ตขนาดใหญ่ช่วยเพิ่มความบึกบึน ด้านท้ายใช้ไฟแบบเลดเต็มรูปทรงพร้อมเส้นไฟแนวนอนที่ยาวรับกับตัวรถทำให้ลุคโดยรวมดูพรีเมียมมากขึ้นอย่างชัดเจน เมื่อเข้าสู่ภายในห้องโดยสารคุณจะสัมผัสได้ถึงความหรูหราแบบที่ไม่เคยเห็นใน Pajero มาก่อนวัสดุภายในอัปเกรดเป็นแบบพรีเมียมแทบทุกจุด เบาะหนังแบบคุณภาพสูงพร้อมงานตะเข็บละเอียด พื้นที่ห้องโดยสารกว้างขึ้นทั้งแถวหน้าและแถวหลังพร้อมระบบปรับอากาศแบบแยกโซนหน้าจอกลางขนาดใหญ่รองรับระบบเชื่อมต่อเต็มรูปแบบ มาตรวัดเป็นแบบดิจิทัลเต็มระบบ แผงแดชบอร์ดดีไซน์โมเดิร์นพร้อมแสงไฟ ambient light รอบห้องโดยสารช่วยสร้างบรรยากาศหรูหราในตอนกลางคืนได้อย่างดีเยี่ยมสำหรับเบาะหลังถูกออกแบบให้นั่งสบายขึ้น พร้อมพื้นที่วางขาแบบเหลือเฟือ เหมาะกับการเดินทางไกลทั้งครอบครัว ด้านสมรรถนะ สองพันยี่สิบหก Pajero มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลรุ่นใหม่ที่ให้แรงบิดสูงตั้งแต่รอบต่ำ ช่วยให้ขับขึ้นเขาหรือบรรทุกหนักได้ดีขึ้น และยังมีตัวเลือกเครื่องยนต์ไฮบริดที่เน้นทั้งพลังและความประหยัด ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ Super Select สี่ ดับเบิลยู ดี อัปเกรดให้ตอบสนองไวกว่าเดิมการเกาะถนนแน่นขึ้นการทรงตัวดีขึ้นในทุกสภาพเส้นทาง ไม่ว่าจะลุยทางฝุ่นกรวดหรือปีนทางชันระบบกันสะเทือนใหม่ช่วยลดแรงสะเทือน ทำให้การโดยสารนุ่มเงียบขึ้นการควบคุมพวงมาลัยแม่นยำกว่าเดิม เหมาะทั้งใช้งานในเมืองและออกทริปต่างจังหวัดแบบสมบุกสมบัน เรื่องเทคโนโลยีความปลอดภัยก็จัดเต็มตามยุค เอ ดี เอ เอส รุ่นล่าสุดรวมถึงระบบช่วยขับหลากหลายเช่นระบบช่วยเบรกอัตโนมัติระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนมุมอับสายตาระบบช่วยประคองรถในช่องทางและกล้องรอบคันความละเอียดสูงช่วยให้การขับขี่ปลอดภัยและมั่นใจมากยิ่งขึ้น สำหรับราคาคาดการณ์ของ Mitsubishi PAJERO ใหม่ปี สองพันยี่สิบหก ในไทยคาดว่าจะเปิดตัวช่วงกลางหรือต้นปลายปี โดยราคาน่าจะเริ่มต้นประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง หนึ่งจุดแปด ล้านบาทสำหรับรุ่นเริ่มต้นและอาจแตะระดับ สอง ล้านบาทขึ้นไปสำหรับรุ่นท็อป ซึ่งถือว่าเหมาะสมกับอุปกรณ์ตัวถังและเทคโนโลยีทั้งหมดที่ได้รับการอัปเกรดอย่างมาก และนี่คือข้อมูลทั้งหมดของ Pajero รุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบหก ที่หลายคนรอคอยหากคุณชอบ SUV ที่มีทั้งความพรีเมียมความอึดความลุยและความสบายครบในคันเดียวบอกได้เลยว่ารุ่นนี้ตอบโจทย์มากมากใครที่อยากติดตามรายละเอียดเพิ่มเติม อย่าลืมกดติดตามช่องไว้แล้วพบกันคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ